สวัสดีครับคารไบโปรดักต์นำเสนอนิสสันโนตนะครับอันนี้เป็นนิสสันโนดเป็นน่ปี2019ครับรคันนี้ทางเราเนี่ยนะครับก็ได้ทำหุ้มเบาะด้านหน้าแบบสวมนะครับอันนี้ผมถ่ายให้ดูคือแบบสวมนะครับดูถ่ายผมได้ให้ดูอย่างช,ช้าๆนะครับงานของเราเนี่ยนะฮะจะเป็นงานสวมแบบเข้ารูปนี่ครับนี่คือตัวพิงแล้วก็ไล่มาถึงตัวนั่งนะครับ ดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมเลยนะครับนี่นะฮะด้านด้านหน้านะครับนี่ก็หัวหมอนได้ที่ใช้ก็นี่ได้ไนล่อนนะฮะสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ผมจะถ่ายให้ดูส่วนหลังนี่ครับส่วนหลังด้านหลังนในหัวหมอนนะครับแยกเป็นส่วนแล้วก็ด้านหลังนี่ก็ทํากระเป๋าสองข้างนะครับสองข้างฝั่งน้นกับฝั่งนี้หนังของเราเนี่ยฮะเป็นหนังเทียมนะครับหนาหนึ่งมิลหนาหนึ่งมิลเต็มแล้วก็ ประกอบด้วยฟองน้ําแล้วก็พาทีคอร์ดเนี่ยนะฮะทั้งหมดนสามชั้นนะครับใช้กันทนทนนะฮะจะไม่เหมือนกับข้างนอกที่เขาขายกันทั่วๆวไปเพราะเราตัดตรงรุ่นนะฮะตรงรุ่นแล้วก็งานของเราเนี่ยนะครับจะทําให้เข้ารูปนี่ครับแล้วก็นี่ตัวหลังสุดนะครับหลังสุดนะครับผมพาให้ดูอย่างชัดๆเลยนะครับแล้วก็มีปูพื้น5้าดีนี่ปูพื้น5้าดีนะครับที่ก็เป็นมิติขึ้นข้างมานะฮะนี่ครับ แล้วก็ข้างๆนี่เราจะเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับคือจะเป็นกึ่งออกมากึ่งถาสสำหรับทิสันนูดอันนี้นะฮะนี่ครับแล้วผมถ่ายให้ดูด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยครับก็จะปิดมาอย่างนี้เลยนะฮะถ้าเป็นหนังปิดลงทับลงไปถึงข้างล่างนะครับของรถทิสันนูดอันนี้นะครับให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ชอบสีไหนนี่มาที่ร้านนี่รอลักันได้เลยนะครับเราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงนะเราผิดได้เกือบทุกรุ่นนะครับนี่ครับบุ้งบ่อแล้วก็มีทั้งปูพื้น5 d ดีมีผิดได้เกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะในพื้น5 d ดีก็ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับในพลาสติกนะฮะกันสึกนะฮะเวลาเราเหยียบเบรวก็จะมีหมุดทองเหลืองประกบไว้นะฮะกับกิ๊บพลาสติกนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะฮะที่เข้ามาใช้บริการชอบสีไหนนี่โทรคุยงก่อนได้นะครับที่0809950637 0809950637ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ